กล้องจิ๋วที่ผมได้มาอีกอันนะครับ จะใส่การ์ดหรือไม่ใส่การ์ดก็ได้ แต่ต้องต่อ wifi สองจุดสี่ นะครับ wifi เดียวกันกับโทรศัพท์นะ มาดูคู่มือกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตามนะ ใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ code เพื่อลงโปรแกรมนะครับ จากนั้นโหลดโปรแกรมจากไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เครื่องนี้ของผมเป็น iOS นะครับ เป็น Apple นะ จากนั้นก็ลงโปรแกรมไปนะครับ โปรแกรมชื่ออันนี้นะ ลงโปรแกรมไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อโหลดโปรแกรมโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าขออนุญาตนะครับ เราก็ allow หมดเลยนะครับ allow allow ก็คืออนุญาตให้ใช้อนุญาตให้ใช้นะจากนั้นก็ไปดูนะครับ สองจุดสี่ คือ wifi ตัวไหนตัวนี้นะครับ ผมเลือกใส่ password ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ wifi ตัวนี้ สองจุดสี่ นะ ห้าจุดศูนย์ ไม่เอานะครับ ไม่ได้นะ เราก็ใส่ไปใส่ password ไปนะครับ กล้องได้มาใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ผมเปิดสวิตช์ยังไม่ได้ชาร์จนะ เปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บลองต่อดูนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ มันก็จะต่อให้มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้เห็นไหมเห็น wifi ชื่ออะไรไหมอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ลองดูนะ โอเค จากนั้นตัวเนี้ยถ้าอยากดูกล้องก็คลิกไปตรงเครื่องหมายเล่นนะครับ เครื่องหมายลูกศรนะนะ เห็นไหมครับ กล้องมาแล้วครับ นี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะ ยังไม่ได้ชาร์จ ยังไม่อะไร ไม่ได้ตั้งค่าอะไร ไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเลยครับ ไม่ได้ใส่ซิมไม่อะไรด้วยครับ ใช้ wifi เดียวกัน ไม่ต้องใส่ซิม ไม่ต้องเสียบสายชาร์จ แต่ถ้าไม่ต้องเสียบสายชาร์จรู้สึกเขาบอกว่าใช้ได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมง คุณก็เสียบคาไว้ก็ได้ถ้าคุณอยากดูใครเป็นวันสองวันเนี่ย ของผมอาจจะดูคนตอนเวลาไปพักโรงแรมว่าเผื่อของหายของอะไรนะครับ อันนี้ตัวอย่างการใช้กล้องจับที่กล่องนะครับ เห็นไหมจับที่กล่องที่ไม่ค่อยชัดนะ มันใกล้ไปนะครับ อันใกล้ไปประมาณเป็นประมาณคืบเดียวเนี่ยคืบเดียวเนี่ยต้องถอยออกมาอีก ถ้าอย่างเงี้ยชัดกว่านะครับ